สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตรด้วยค่ะ ถือว่าเป็นข่าวเศร้าที่ช็อกวงการบันเทิงวันนี้คือการจากไปของพระเอกรุ่นใหญ่เอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตรพระเอกที่โด่งดังที่สุดในช่วงปลายยุค 2510 ถึงตลอดยุค 2520 ก็คือในช่วงปี 2516 ถึง 2525 โดยประมาณ ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของภาพยนตร์ไทยแนวรักวัยรุ่น และเอ๋ไพโรจน์คือหนึ่งในตัวแทนพระเอกยุคนั้นที่สร้างกระแสความนิยมอย่างกว้างขวาง คุณเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตรเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน ปี 2568 เวลา 3 นาฬิกาที่จังหวัดนครราชสีมาสิริอายุได้ 72 ปี และมีกำหนดสวดพระอภิธรรมณวัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร ในวันที่ 4 มิถุนายน หากเอ่ยถึงชื่อไพโรจน์ สังวริบุตร คนไทยหลายรุ่นคงต้องนึกถึงชายหนุ่มร่างโปร่งใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม และแววตาทะเลนที่ปรากฏอยู่บนจอเงินในบทของตั้มจากภาพยนตร์วัยอลวนอันโด่งดังในยุค 2510 ถึง 2520 เขาคือพระเอกผู้ก้าวข้ามกาลเวลา จากภาพลักษณ์ของวัยรุ่นสุดแนวในวันนั้น สู่ผู้กำกับภาพยนตร์มากฝีมือในวันนี้ และยังคงยืนหยัดเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์วงการภาพยนตร์ไทย ไพโรจน์ สังวริบุตร หรือที่ใครๆรู้จักในชื่อของเอ๋ เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2496 ที่อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เขาเติบโตมาในครอบครัวที่มีสายสัมพันธ์กับวงการบันเทิงโดยตรง เป็นบุตรชายของนายคารมสังวริบุตร และนางพรพันธ์วรรณมาศ มีพี่สาวชื่อจิราภาปัญจศิลป์ เจ้าของคณะละครวิทยุอัจฉาวดี และเป็นหลานชายของไพรัชสังวริบุตร ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ก่อนเข้าสู่วงการบันเทิง เขาสำเร็จการศึกษาระดับปวส สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์จากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ และต่อมาก็ได้รับปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกริก เส้นทางการแสดงเริ่มต้นโดยบทของกงมินในละครจักรจักรวงศ์วงศ์แต่ผลงานที่สร้างชื่อ ซึ่งนับว่าเป็นผลงานที่2ในวงการบันเทิงก็คือภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนปี 2519 ตอนนั้นเขาอายุเพียง 21 ปีเท่านั้น มาในบทของตั้มที่กลายเป็นภาพยนตร์แห่งยุคสร้างปรากฏการณ์ทั้งรายได้และกระแสความนิยมอย่างถล่มทลาย จากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงตามมาอย่างต่อเนื่อง เช่น ภาพยนตร์เรื่องรักอุตลุดในปี 2520 ตามมาด้วยหงส์ทอง ชื่นชุลมุนในปี 2521 จำเลยรัก ผู้ใหญ่ลีกับนางบา และอีกหลายเรื่อง และในขณะเดียวกันก็มีการสร้างภาพยนตร์ของตนเองออกมาอีกประมาณ 11-12 เรื่องด้วยกันค่ะ บทตั้มในวัยอลวนไม่ได้เป็นเพียงแค่บทภาพยนตร์ธรรมดา แต่กลายเป็น character ที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยมานานนับ 10 ปี ตั้มคือหนุ่มนักศึกษาทะเลนขี้เล่น อารมณ์ดี มีมุมอบอุ่นน่ารัก และจริงใจในความรัก เป็นภาพสะท้อนของวัยรุ่นยุค 70 ที่มีความฝัน มีหัวใจ มีอารมณ์ขัน ไพโรจน์ถ่ายทอดบทนั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ แสดงออกถึงความเป็นคนธรรมดาที่น่ารักมากกว่าจะเป็นพระเอกที่อยู่บนหิ้ง และนั่นเองคือจุดที่ทำให้เขาแตกต่างจากพระเอกในยุคเดียวกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ไม่อาจละเลยได้ คือการจับคู่ของจิ๋มลลนาสุลาวัลย์ในบทของโอ คู่รักของตั้มในภาพยนตร์วัยอลวน ทั้งสองกลายเป็นคู่ขวัญที่คนดูหลงรักและเชียร์ให้เป็นคู่จริงนอกจอ ถือเป็นหนึ่งในต้นแบบของกระแสคู่จิ้นในวงการบันเทิงไทยที่เกิดขึ้นก่อนคำว่าคู่จิ้นจะถือกำเนิดเสียอีก ผลงานด้านละครเรื่องยุทธการปราบเมียน้อย ซึ่งเป็นละครเรื่องแรกที่สร้างกำกับและแสดงด้วยตนเอง ตามด้วยโนรา ลูกไม้ไกลต้น ตลาดน้ำ ดำเนินรัก รักในม่านเมฆ และอีกมากมาย อีกทั้งยังเป็นพิธีกรควบตำแหน่งครูใหญ่ของรายการเรียลลิตี้ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวที แม้ในช่วงหลังไพโรจน์จะลดบทบาทการแสดงลง แต่เขายังเดินหน้าสร้างผลงานในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์ หนึ่งในผลงานที่น่าจดจำคือวัยอลวน 5 ตั้มโอ๋ตัวตึง ปี 2565 ซึ่งเขานั่งแทนผู้กำกับและเล่าเรื่องราวต่อยอดจากภาพยนตร์ต้นฉบับ โดยยังคงรักษาเสน่ห์ของตัวละครไว้ได้อย่างซาบซึ้ง ได้รับเกียรติประทับรอยมือที่ลานดารา หอภาพยนตร์ องค์การมหาชนเมื่อปี 2552 เพื่อเชิดชูเกียรติในฐานะผู้สร้างผลงานอันทรงคุณค่าให้แก่วงการบันเทิงไทย ไพโรจน์เคยสมรสกับชนกวรรณ ปิ่นจุฑานนท์ มีบุตร 3 คนคือจิตรดา จิรายุทธ และรวิกร เขาและกชวรรณแยกกันอยู่ตั้งแต่ปี 2545 ก่อนจะหย่ากัน และได้อยู่กินกับชยานิช พิริยสุภการ ที่อายุห่างกัน 21 ปี แต่มิได้จดทะเบียนสมรส ไพโรจน์ สังวริบุตรคือพระเอกผู้ไม่จำเป็นต้องหล่อเหลาแต่เป็นพระเอกที่คนดูหลงรัก เพราะเขาคือภาพแทนของผู้ชายธรรมดาที่มีเสน่ห์เหลือล้น เขาไม่ได้เพียงแต่สร้างภาพยนตร์ หากแต่สร้างความทรงจำให้แก่คนดูทุกยุคทุกสมัย และเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตรคือตั้มที่เราไม่เคยลืมและจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป แม่อ้อยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ขอบคุณเครดิตจากดาราภาพยนตร์ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ